โอ้วันนี้เหนื่อยมาก ก็ เมื่อวานมี มี เพื่อนขอมา เพลงหนึ่งก็ เออ ไหนๆก็ไหนๆก็ขอแล้วก็เล่นเพลงนี้แหละ สักเพลงเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวอาบน้ำนอนโอ้เหนื่อยวันนี้ไม่ไหว พรุ่งนี้มีภารกิจ มะรืนก็มีภารกิจ มะเรื่องก็มีภารกิจ อ่ะ เอาสักเพลงนะครับเพลงเขาใหญ่ของ พี่หมูพงเทพนะครับ อาจจะเป็นต้นไม้ยืนต้น อืมอ่ะ กว่าจะเป็นต้นไม้ยืนต้น สูงหยัดยืนใหญ่โตงดงาม เนิ่นและนานที่สั่งสม เป็นร่มเงา ให้ดอกงามยามที่คน นั้นต้องการ กว่าจะเป็นสายทานล้นหลาก ไหลระเริงหล่อเลี้ยงผู้คน เนิ่นและนานที่ปลาน้อยรอยเส้นใหญ่ ว่ายถักทอ บนทานทองให้ผู้ทุกทน คือเขาใหญ่ถิ่นไพรพนา ดินสัตสา ราเริง ร่องลอยมีเสรี มีเกสรร่อนความงดงาม ตามความฝัน ขอพ้องเรา จงร่วมกัน ปกป้องฝัน ปกป้องทานบ้านพงไพร เป็นเขาใหญ่ ที่ยืนยาว คือเขาใหญ่ถิ่นไทยพันนา ทินสัตว์สา ราเริง ล่องลอย มีเสรี มีเกสรร่อนความงดงาม ตามความฝัน ขอพ้องเราจงร่วมกัน ปกป้องฝัน ปกป้องทานบ้านพงไพร เป็นเขาใหญ่ ที่ยืนยาว ก็ เขาใหญ่ทุกวันนี้ก็ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ความเป็นป่าก็หายไปเยอะ กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ ขึ้นไปก็เจออะไรจอแจไปหมด <laughs> จริงๆก็ควรจะรักษาเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ อย่าไป ทำให้มันเสีย ระบบนิเวศ ครับผม